Shit can get dangerous, yeah. Shit, shit can get dangerous, yeah. You staying with a lame bitch, yeah. Well, I'm staying.
เอาละครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Hexane นะครับและอยู่ในเกม LineRangers นะครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับผมช่วงไม่มีคอนเทนต์อีกแล้วนะครับก็จะทำคลิป PVP ลงนะครับก็เดี๋ยวมารีวิวอ่า Ranger ในทีมคร่าวๆนะครับก่อนจะไป PVP กันนะครับก็โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะนำตัวบินนะครับสองตัวในทีมผมนะครับไปบึ้มบ้านนะครับผมก็ตัวแรกนะครับผมจะเป็นซัลลี่นะครับซัลลี่แม่มดทำยาเสน่ห์นะครับผมเกียร์ใส่เป็นประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค ต่อไปนะครับผมเป็นโคนี่แอนต้าพิงนะครับผม เกียร์นะครับผมช่องกลางผมไม่มีเกียร์ใส่นะครับ ก็เลยใส่เป็นพลังชีวิตแทนนะครับผม ก็อาจจะ drop ลงไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับผม มีสองตัวนะครับ ก็ช่วยๆกันบึ้มบ้านนะครับทุกคน โอเค ก็ ทีมที่เหลือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปหาทีมบึ้มกันดีกว่านะครับ ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับผม โอเคมาทีมแรกนะครับ เขาไม่มีการบินอย่างนี้ก็เสร็จดีครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าการบินแบบตัวเดียวจะเอาไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าโคนี่พิงผมใส่เป็นเลือดด้วยนะครับ โอเคเรียกไปแล้วนะครับผม อ่าซลลี่ไปก่อนเลยนะครับ ซลลี่น่าจะแบกได้มากกว่าโคนี่พิงนะครับผมเพราะว่าวิ่งไวกว่านะครับ เนี่ยนะครับทุกคนเวลาไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ใส่แบบ ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ แบบ แวะตีแบบแวะตีแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรแวะตี Ranger บ่อยมากนะครับ นี่นะครับ ดูแม่มดนะครับ วิ่งไปนู่นแล้วนะครับ ส่วนคนนี้พิงยังแวะตีอยู่เลยนะครับผม อันนี้คือข้อเสียนะครับผมของการไม่มี item อ่าไม่มีเกียร์นะครับ ในการเคลื่อนที่นะครับผม โอเค ผมลืมเรียกตัวละครเลยนะครับ ตอนนี้ดันมาถึงหน้าบ้านผมแล้ว โอเคผมจิกป้อมไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหสี่ตัวเขาไม่มีการบินก็เสร็จนะครับผม โอเค น่าจะชนะชิวๆเลยนะครับผม ภาคอากาศผมนะครับผม โอเค บึ้มไปหนึ่งนะครับผม ถือว่ายังไม่ตึงนะครับผม ทีมเขาอาจจะ เรียกออกมาน้อยด้วยนะครับผม ทีมเขาตั้งรับไว้น้อยนะครับ เอ่อ ทีมนี้เอาจริงภาคพื้น โอ้เขามีการบินนะครับผม ขอข้ามดีกว่านะครับ โอเค ผมจะเลือกทีมที่ไม่ไม่มีการบินนะครับทุกคน ทีมนี้เขามีตัวบินเหมือนกันผมขี้เกียจเปลี่ยนเป็นเอาการบินมานะครับ อ่า ทีมนี้อ๋อน่าสนใจนะครับผม อือหือ โอเคหาสักครู่นะครับโอ้โหดัตจินจังแล้วก็เบลนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองดูดีกว่านะครับทีมภาคพื้นผมสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับดูทรงแล้ว อาจจะต้อง ใช้แผนการจิกบ้านเหมือนเดิมนะครับผม โอเคตัวอมตะผมมีสองตัวนะครับก็คือฮิเมะกับอ่าดุริยางนะครับผม ตัวละครผมอาจจะเรียกออกมาช้าๆหน่อยนะครับพยายามหาแบบ หา option ลดระยะเวลาการสร้าง Ranger ของติกิอยู่เอ้ยไม่ใช่ติกิของเจสสิก้าอยู่นะครับผมหาไม่ได้สักทีนะครับ คลิปที่ผมทำไปก็เปิดไม่ได้นะครับผม มันหายากมากๆนะครับกว่าจะรีเจอนะครับผมอาจจะเสียแบบ อ่าเสียคัมภีร์หลายร้อยเลยนะครับทุกคน โอเคภาคพื้นผมสู้ไม่ได้นะครับดูดิ โอเคต้องแบบ หวังให้ตัวบินผมสองตัวนะครับผมจิกป้อมไปน่าจะได้อยู่ผมต้องยื้อโอเคน่าจะสบายเลยนะครับผม ถ้าเขาไม่พัดนะครับ โอเคครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นะครับเขาไม่มีการบินนะครับโคตรแพ้แพ้โคตรโคตรแพ้ทางนะครับผม โอเค โอเคขึ้นมาโกหนึ่งแล้วนะครับผม อืมทีมเขามีตัวบินสองตัวเหมือนผมเลยนะครับแต่ ไม่สู้ดีกว่านะครับเขามีผีจีนนะครับผม อ่าโอเคครับผมก็มาเจอทีมนี้นะครับผมเขาไม่มีการบินนะครับ ซึ่ง โอ้ตัวแม็กเขาประมาณ สามสี่ ตัวนะครับผมแล้วก็เสงมืด แบบตัวเมตัวเมตาเลยนะครับทุกคนไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ทีมภาคพื้นผมสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับดูทรงแล้วนะครับ ก็ แผนการเดิมนะครับผมจิกป้อมครับ ไปเลยครับแซลลี่นะครับคนนี้พิงค์ผมออกทำการหน่อย วิ่งไวๆหน่อยอย่าเพิ่งแวะตีนะครับ ผมต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้ทีมภาคพื้นผมยื้อได้นานที่สุดนะครับ ทวงเวลาให้นานที่สุดนะครับ ดีนะครับผมทีมทีมผมมีแบบแท้งเยอะหน่อยนะครับผม อ่าผมพกแท้งมา สามสี่ ตัวนะครับ แล้วก็ให้เจสสิก้านะครับเป็นตัวทำ damage นะครับแล้วก็ ดาวินชีก๊อปนะครับดูดิดาวินชีก๊อปมาอีกแล้วนะครับทุกคน โอเคจิกป้อมถึงป้อมแล้วนะครับก็น่าจะ สบายแล้วนะครับผม เอาจริงภาคพื้นผมสู้ได้ด้วยนะครับเนี่ย อาจจะเป็นเพราะดาวินชีกับเจสสิก้านะครับแล้วก็ แหล่งรวมแท้งตัวแท้งในทีมผมนะครับผม ก็มีทั้งบาวไฟนะครับแล้วก็ระยะกลางอย่างจระเข้นะครับ แล้วก็มีลูกรักนะลูกรักของผมนะครับฮิตากินะครับแล้วก็ มูลดุริยางนะครับผมซึ่ง แท้งสี่ตัวนะครับผม โอ้โห คน บินกันไปเป็นขบวนเลยนะครับผม โอ้โหแน่นอนมากนะครับจิกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ขนาดผมแบบเสียสล็อตไปให้ตัวบินสองตัวนะครับภาคพื้นผมยังสู้ได้นะครับ ไม่ธรรมดาแล้วนะครับผมสำหรับ ทีม บินสองนะครับ โอเคการบินแม็กข้ามเลยนะครับข้ามให้ไวเลยนะครับทุกคน อืมทีนี้โอ้โหผมสู้ไม่ได้ภาคพื้นผมสู้ไม่ได้น่าจะจบก่อนที่ผมจะไปบึ้มบึ้มป้อมเขานะครับ การบินตัวนี้เอาจริงผมอยากจะลองดูนะครับแต่ทีมเขาแน่นภาคพื้นเขาแน่นมากนะครับ อันนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับผมขึ้นโกหนึ่งมาแล้วตึงมากๆนะครับ ผมอยากลองวัดดูนะครับว่าผีจีนเขาจะกันตัวบินสองตัวอย่าง ทีมผมได้หรือเปล่านะครับมาลองเสี่ยงกันดูดีกว่านะครับผม สองบิน วี เอส ผีจีนนะครับผม อันนี้ไม่เคยลองดูนะครับว่าแบบเขาจะตีผมเข้าหรือเปล่าหูมาถึงแช่แข็งผมเลยนะครับ อ่าเกียร์ก็ใส่เป็นเกียร์ฟรีนะครับทุกคน ก็ถ้าผมเปิดได้เกียร์เจ็ดดาวผมอาจจะเอามา ปรับใช้นะครับแล้วก็เอามาใส่ให้เซลลี่มอบินนะครับผม ก็เป็นตัวบินแสงมืดทั้งคู่นะครับผม คนนี้พิงค์เป็นแสงนะครับเซลลี่ มอบินเป็นมืดนะครับทุกคน ก็กลางเดือนนี้ก็เงียบเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่มีธาตุมืดมานะครับผมก็มาดูกันวันที่สิบเก้านะครับไม่รู้ว่ามันจะ มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับทุกคนโอเคตอนนี้นะครับมอบินกับคนนี้พิงค์ผมจิกป้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะต้องบึ้มไปอีกหนึ่งหลังนะครับทุกคน โอเคผีจีนกันไม่ได้เลยนะครับโดนตีตาย <laughs> โดนออกมาก็โดนตีตายก่อนแล้วนะครับ โอเคภาคพื้นผมก็สู้ได้สบายเลยนะครับทุกคน นี่นะครับบึ้มไปอีกหนึ่งบ้านนะครับ ซาบิมารุนะครับผม น่าจะแฟนคลับนารูโตะนะครับซาบิมารุใช่ไหมมาจากนารูโตะใช่ไหมใช่แหละ โอเคทีมต่อไปนะครับผมตาสุดท้ายแล้วนะครับ อืมเอาจริงผมอยากลองกับทีมแบบ แม็กสามสี่ตัวอย่างเงี้ยนะครับผมอยากลองมานานแล้วนะครับ โอเคมาความหวังของทีมนะครับอยู่กับสองตัวแล้วนะครับ หวังว่ามันจะบินไปไวๆแล้วก็ ทำแต้มนะครับผม โอ้ทีมเขาเรียกออกมาไวมากเลยครับ ดาวินชีกับ อ่าเจสสิก้าผมต้องเอาเรื่องหน่อยนะครับ โอเค โอเค อาจจะเรียกตัวมาช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเกียร์ฟรีนะครับ โอเค ฮิตากิยืนไว้นะครับ เดี๋ยวเจสสิก้าผมโดนอะไรตายหมด โอ้โห ผมโดนชินจังแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับ โห แล้วป้อมเขาถึกมากนะครับ ผมพัดไม่อีก ผมขออนุญาตพัดกลับนะครับ ไม่งั้น ด้อง โอ้แช่ผมด้วย อะไรกันครับเนี่ย ไม่ให้ผมขยับเลยนะครับ หน้าป้อมแล้ว ไอโคนี่นักเรียนมัน มัน ป่วนมากนะครับ ทุกคน ผมขออนุญาตแช่นะครับ ไม่งั้น จะซื้อเวลาไม่ไหวนะครับผม โอเคผม ภาคพื้นผม ภาคพื้นผมซื้อเวลาจะได้หรือเปล่านะครับ ลุ้นมากนะครับตอนนี้นะครับ โอเค น่าจะ น่าจะ พูดไม่ถูกแล้วนะตอนนี้นะครับผม ลิ้นพันไปหมดแล้วนะ ตอนนี้นะครับถึงบ้านแล้วนะครับ ทุกคน กับบ้านผมที่กำลังจะโดน กำลังจะโดนยำนะครับผม กับป้อมเขาอีกนิดนึง โอเค อย่างลุ้นนะครับผม แต่ ทีมเขา โอ้โห ไม่ ผม โอ้พลาดมากๆนะครับ มัวแต่แบบสะเพร่านะครับ ไม่ยอมปล่อยตัวนะครับ เลื่อนไปดูอยู่ได้ โอเค ก็ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าตานะครับ แพ้ไปหนึ่งตานะครับ เกิดจากความสะเพร่านะครับ เอาจริงเราสามารถบึ้มป้อมบึ้มป้อมเขาได้นะครับ แต่เราแบบ ไม่ยอมกดเรียกตัวนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ มีแพ้มีชนะนะครับผม อืม ผมขอดูเกียร์หน่อยนะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิป พี วี พี ครับสำหรับ เอ่อ อ่า ผมพูดใหม่ดีกว่า ก็โอเคครับผมสำหรับคลิป พี วี พี นะครับผม ก็ช่วงหมดคอนเทนต์นะครับ ก็จะทำคลิป พี วี พี ลงนะครับผม วันเว้นวันนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบนะครับผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ